สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ปพิเศษค่ะอยู่กับนุ่มนิ่มปิมพาถาวงกลางนะคะ ในขณะนี้ค่ะนุ่มนิ่มยืนอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่แหละค่ะจะเป็นสังเวียนนะคะสำหรับการทำการแข่งขันเจ็ตสกี Kings Cup World Cup ชิงแชมเปี้ยนนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ทราบข่าวกันมาบ้างแล้วค่ะ และในวันนี้ค่ะนุ่มนิ่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันนะคะ แล้วก็สรุปผลการแข่งขันกันค่ะ สำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกในวันสุดท้ายที่ดวลกันที่หาดจอมเทียนพัทยาค่ะ ผลปรากฏว่า 2 นักบิดสิงห์ทางน้ำอย่างมนุษย์เหล็กชวลิตเกื้อจรูน และสุภักดิ์เศรษฐุระนะคะ สามารถคว้าแชมป์เจ็ตสกีคิงคัพมาได้ทั้ง 2 คนค่ะ โดยชวลิตคว้าแชมป์รุ่นอาชีพเรือนั่ง 800 ซีซี หลังโชว์ฟอร์มการบิดสุดเจ๋งเบียดแชมป์มือหนึ่งของโลกอย่างเจมส์บูเชล และสามารถเข้าวินในโมโตที่ 4 ได้สำเร็จพลิกกลับมาผงาดคว้าแชมป์ค่ะ ในส่วนของสุภักดิ์เศรษฐุระเจ้าของ 2 แชมป์โลกที่เลคฮาวาซูสหรัฐ ในรุ่นสมัครเล่นเจ็ตสกีนั่ง 1,600 ซีซี และรุ่นโปรสปอร์ต GP ค่ะ ก็สามารถโชว์ฟอร์มคว้าแชมป์ 2 รายการค่ะ โดยรุ่นแรกเป็นรุ่นโปรมือใหม่เจ็ตสกีนั่งห้ามปรับแต่งเครื่องยนต์ 4 จังหวะห้ามปรับแต่งนะคะ แม้ว่าจะพลาดเข้าที่ 2 ในโมโต 3 แต่ก็คืนฟอร์มเข้าเป็นที่ 1 ในโมโต 4 ได้ และคว้าแชมป์ครองเหนืออับดุลลาอาฟาเฮล มือดีจากคูเวตด้วยการเข้าอันดับที่ 1 ค่ะ ส่วนการแข่งขันในรุ่นเจ็ตสกีนั่งอาชีพนะคะ ก็เป็นรุ่นที่มีถ้วยพระราชทานเป็นรางวัลอีกรุ่น ซึ่งก็เป็นรุ่นถนัดของสุภักดิ์ด้วยค่ะ ปรากฏว่าเขาเข้าอันดับมาเป็นอันดับที่ 1 นะคะ ด้วยการมี 240 คะแนนเต็ม พร้อมรับถ้วยพระราชทานมาครองได้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจหลังจากจบ 4 โมโตเป็นที่เรียบร้อย รุ่น Novice Ski Stock นะคะ ปรากฏว่ามุสตามินจากกัมพูชาของทีมฟลามิงโก้ค่ะ คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง แล้วก็มีรุ่นมือใหม่เจ็ตสกีนั่งห้ามปรับแต่งนะคะ คิมซุงวอนของเกาหลีใต้คว้าแชมป์ไปค่ะ ส่วนรุ่นสมัครเล่นเจ็ตสกีนั่งจำกัดการแต่งเครื่องยนต์ นักขับไทยเฉลิมพจน์วิริพันธ์จากทีมเพชรเจ็ตสกีของไทยค่ะ แล้วก็ทางด้านของรุ่นอายุเกิน 35 ปีจำกัดการแต่งเครื่องยนต์นั้น ปรากฏว่าทวีผลสุกเกษมจากทีม PTT Power R ทำผลงานคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จ และยังมีการแข่งขันในรุ่นเยาวชนเจ็ตสกียืนอายุ 11-13 ปี ห้ามปรับแต่งเครื่องยนต์ ปรากฏว่าน้องเตชิน เลิศพลาพงศ์ค่ะทำผลงานเข้ามา 173 คะแนน และคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เราจัดขึ้นที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ ดังนั้นค่ะเรามีผู้ใหญ่นะคะที่ดูแลโดยตรงนะคะ ในเรื่องของการจัดแข่งขันครั้งนี้ค่ะ มาให้ความเห็นนะคะถึงเรื่องของภาพรวมในการแข่งขันเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ สวัสดีท่านรองผู้ว่านะคะค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับภาพรวมการแข่งขันนะคะ ว่าจัดมานี่หลายวันเลย feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องกราบเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่ากีฬาเจ็ตสกีเนี่ยเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลที่ชอบความเร็วแล้วก็มีความตื่นเต้นและโลดโผนนะครับสำหรับภาพรวมในการจัดการแข่งขัน Kings Cup World Cup ครั้งนี้นะครับว่าเป็นการแข่งขันที่ทั่วโลกนะครับเดินทางมาแข่งขันในบ้านเรานะครับมากกว่า 38 ประเทศนะครับหรือประมาณ 40 ประเทศเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจเนี่ยนะมันจะช่วยทำให้ กีฬาเนี่ยนะครับเสริมสร้างเรื่องรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2เนี่ยภาพรวมของการแข่งขันเนี่ย จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับรายการนี้นะครับว่าเป็นรายการที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเขาให้ความมั่นใจในเรื่องของการจัดการแข่งขันในความมีมาตรฐานในเรื่องการจัดการแข่งขันการรักษาความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกนะครับการที่จะให้บริการนะครับนักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาที่มาแข่งเนี่ยแบบมิตรภาพฉะนั้นจะเห็นว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับก็มั่นใจได้ว่าปีหน้านะครับคงจะยิ่งใหญ่ มากขึ้นกว่านี้นะครับนั่นหมายถึงว่าต่างชาติคงมามากขึ้นนะครับประเทศที่มีการแข่งขันเจ็ตสกีเนี่ยคงจะมามากขึ้นนักกีฬาก็มากขึ้นอันนี้ก็เป็น เป้าหมายนะครับของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่มุ่งที่จะใช้กีฬานำเรื่องการท่องเที่ยวสร้างรายได้นะครับให้กับภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านค้าร้านอาหารหรือเรื่อง transportation นะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้ ได้รับ อาณานิสงส์ไปด้วยครับผม
และก็ปิดฉากลงไปอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ของการแข่งขันเจ็ตสกี Kings Cup นะคะชิงแชมป์โลกประจำปีนี้ค่ะ หลังจากที่เว้นว่างไม่ได้จัดกันมาถึง 2 ปีเต็มๆค่ะ กลับมาครั้งนี้นะคะ ถือว่าได้สร้างความประทับใจให้กับทั้งคนดูแล้วก็นักกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนในปีหน้านะคะจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามค่ะ วันนี้นุ่มนิ่มปิมพาถาวงกลางและทีมงานลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในสกู๊ปพิเศษครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ